สวัสดีครับคุณครูอ้วน
ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันในรอบที่ 2 ของวันนะครับ เป็นคลิปที่ 2 ของวัน เป็น English เรือพิฆาตนะครับ เป็นคลิปที่ 3 นะครับ หรือเรียกว่าท่อนแยกที่ 2 จนจบท่อนเป็นคลิปที่ 3 นะครับผม วันนี้เราก็จะให้มานานะครับ เป็นนางแบบหลักนะครับ และที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นนางแบบและนายแบบนะครับ ช่วยมานาทำภารกิจให้สำเร็จครับ เริ่มเดินครับผม ทุกคนบอกเหตุผลด้วยนะครับ เวลาที่ครูถามว่าเดินแต้มนี้มาเพื่ออะไรให้บอกเหตุผลด้วย พวกเราไปฝึกทำตามที่บ้านนะครับ ฝึกเดินสีขาวให้ชำนาญนะครับ คู่ต่อสู้อาจจะไม่เดินอย่างนี้เป๊ะๆแต่เราจะฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเดินทีละหนึ่งหน้ารูปหมากนะครับ ให้ชำนาญ ช่วงนี้เราก็จะมาสอนแต้มที่เรียกว่า English เรือพิฆาตนะครับผม ที่บอกว่าเรือพิฆาตเพราะเป็นการเสียสละเรือนะครับ แล้วทำให้เกิดการเช็คเมทนะครับ แต่นี่เป็นท่อนแยกที่ 3 ของคลิปนี้แล้วนะครับผม ยอดเยี่ยมมากครับผม เดินเบี้ย E4 มาเพื่ออะไรนะครับ เตรียมจะทำอะไร
เตรียมจะทิ่มเบี้ยสูง E5 ไล่ม้า
เตรียมจะทิ่มเบี้ยสูง E5 ไล่ม้าตานี้นะครับผม ครูก็ไม่ให้ทิ่มครับทำยังไงต่อครับเด็กๆระเบิดตรงกลางเลยนะครับ ครูเอาเบี้ยกินครับ พวกหนูทำยังไง ไปเปิดคลิปดูนะครับ แล้วก็ทำตามนะครับ สามารถฝึกที่บ้านได้นะครับ นอกจากเราเรียนรู้เราต้องจำนำสิ่งที่เราเรียนรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับผม ทำไมเดินเรือมาครับ พูดพร้อมกันเพื่อเตรียมทำอะไร
เตรียมจะทิ่มเบี้ยสูง E5 ไล่ม้า
เขาไม่ยอมให้ไล่ม้าครับ เขาไล่ม้าหนูก่อน พวกหนูก็เดินอะไร เดินม้ามาเดินม้ามาตานี้เพื่อเตรียมจะทำอะไรครับ บุกอะไร
บุกเบี้ย
บุกเบี้ย D6 ใช่ไหมครับผมนะ เขาก็เลยเพราะเบี้ย D6 มีตัวป้องกันก็คือบิชอปตัวเดียวใช่ไหมครับ ตัวบุกก็คือมีม้ากับมีอะไร queen เขาจึงเดิน queen มาแต้มนี้ครับ ทั้งผูกเบี้ยและก็ทั้งจะทำไม บุกเบี้ย C4 พวกหนูเดินม้ามา เดินม้ามาเพื่ออะไรครับผมไล่ queen ใช่ไหม แล้วก็บุกเบี้ยอะไร
D6
D6 แล้วก็ม้าตัวนี้นะครับ ม้า B5 ทำงานร่วมกับม้า F5 เตรียมลุกค่อมที่ตา D6 ใช่ไหมครับ สี ดำเดิน queen ไปเช็คครับผม พวกหนูทำยังไง มานาจ๋าตามมานาจ้า แต้มนี้นะครับเราเดินบิชอปมาใช้งาน เพราะตอนแรกบิชอปไม่ได้ใช้งานใช่ไหมครับ บางคนจะหนี king แต่หนี king เนี่ยเป็นการเสียจังหวะเดินแล้วนำบิชอปมาแต้มเนี่ยเพื่อเราเอาตัวหมากมาใช้งานก่อนได้กำไรจังหวะเดินนะครับ สีขาวเนี่ยนำ queen กินเบี้ยครับ สีดำเอา queen กินเบี้ยสีขาวทำยังไงครับ มานาเดินครับผม พี่เขาชี้ให้แล้วมานา ดีครับไปฝึกทำที่บ้านนะครับจำให้ได้นะครับจำให้ได้แล้วพร้อมเข้าใจเหตุผลในแต่ละข้อว่าเดินมาเพื่ออะไรนะครับสีดำเอาบิชอปกินม้าครับผมสีขาวทำยังไงต่อ ก็เอาม้ากินบิชอปนะครับผม สีดำเดิน king ขึ้นไปไล่ม้าครับผมสีขาวทำยังไง นางแบบของเรานะครับกำลังเดินอย่างสนุกเลยครับ ก็แต้มนี้สีดำเดินเบี้ยไล่ม้าครับสีขาวเดินอะไรดีครับผมเด็กๆ queen check queen check แต้มนี้เรียกว่าแต้มอะไรพูดพร้อมกัน หมัด
หนักกว่า
หมัดหนักกว่าก็คือการทำในสิ่งที่สำคัญกว่านะครับสิ่งที่สำคัญกว่าคือนำ queen มาใช้งานสีดำไม่มีเวลาเอาเบี้ยกินม้านะครับต้องแก้ปัญหาก็คือ queen check king ใช่ไหมครับ พอเอา king หนีแล้วสีขาวค่อยนำม้าหนีไปไหนครับ หนีไปสร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้นะครับก็คือหนีไปกินเช็คครับหนีไปกินเบี้ยนะครับ แต้มนี้สีดำพลาดมากครับผมเพราะม้า F6 ทำหน้าที่ผูกม้า D7 อยู่นะครับม้า F6 ตัวนี้ ผูกม้า D6 ตัวนี้นะครับแต่เขากลับไม่เห็นความสำคัญของการทำหน้าที่ป้องกันเขานำม้าตัวที่ไปป้องกันไปบุกครับจึงเกิดแต้ม checkmate ใน2ตาครับผม นำ queen กินเบี้ยเช็คนะครับ king ไม่สามารถกินได้เพราะม้าผูกพันนะครับใช่ไหม checkmate ใน1ตาครับผม เกิดอะไรขึ้นครับพูดพร้อมกัน
เช็คเมท
ยอดเยี่ยมมากครับผมเด็กๆฝึกนำไปฝึกที่บ้านนะครับผมบ๊ายบายหน่อยครับผมบ๊ายบาย พบกันในคลิปต่อไปครับผม